สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจออย่างนี้มีหลอนก่อนได้บุญ สาวไปเล่นเกมงานวัด เจออย่างนี้มีหลอนก่อนได้บุญ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้งาน TikTok บัญชี แอสไซชานมคนสวย ได้เผยคลิปวิดีโอ พร้อมระบุว่าขอโทษที่ขำ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้กับการทำบุญ ดึงดูดคนให้มาหยอดเหรียญใส่บาตรหุ่นพระสงฆ์ที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม เหมือนกับพระเดินมาบิณฑบาตเลยทีเดียว งานนี้ทั้งขำทั้งกลัวบาป งานนี้ชาวเน็ตต่างก็ชื่นชมในไอเดียของคนคิดค้น แต่ก็อดขำกันไม่ได้ เพราะหุ่นมีรูปลักษณ์ที่อาจจะดูแปลกไปสักนิด แถมยังเดินวนกันเป็นวงกลมอยู่กับที่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ